สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับต้อนรับเข้าสู่ YouTube Channel ไทกะเลิงฟาร์มนะครับเนาะ สำหรับเช้านี้ครับเช่นเคยครับเช้าวันเสาร์ผมอยู่ที่ตลาดนัดโคกระบือท่าแร่อำเภอเมืองจังหวัดสกลนครนะครับผมกับเช้าวันเสาร์ที่ สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับพาพี่น้องมาสำรวจเบิ่งราคาราคาพี่น้องนะครับในช่วงปลายปลายปีแบบนี้นะครับพาพี่น้องมาสำรวจเบิ่งราคางัวนะครับทางสกลนครนะครับ อ่า อันนี้ก็ไปปลายปีแล้วพี่น้องนะครับอ่าไปปลายปีแล้วเดี๋ยวครับมาเบิ่งราคาราคาการมาสอบถามราคากับทางนายฮ้อยนะครับแล้วก็ ถามเบิ่งสถานการณ์ครับพี่น้องครับ
ตรงกันนะนี่
เบิ่งสถานการณ์ นะครับสถานการณ์การซื้อขายงัวควายในช่วงนี้เป็นอย่างไรนะครับขายดีบ่นะครับซื้อขายเป็นอย่างไรนะครับ ตลาดมีความคึกคื้นพอปานใดนะครับไผพี่น้องได้เบิ่งครับพอได้ทราบนะครับพอได้ ไปข้อมูลไว้นะครับสำหรับทางสกลนครนะครับเปรียบเทียบกับทางจังหวัดอื่นๆนะครับ อ่า นี่ครับบรรยากาศยามเช้าครับเนี่ยโซนทางนี้เสียบ่ค่อยหนาปานใดสำหรับมื้อนี้นะครับแต่โซนทาง ทางด้านในนะพี่น้องโซนทางด้านในจะแน่นพอสมควรนะครับและจะย่างเราสำรวจเบิ่งนะครับเก็บไปที่เล็กที่หน่อยนะครับผมอ่าพอได้หู ราคาราคากัน นะครับ เอาสำหรับมื้อนี้ครับมาเบิ่งราคาช่วงเช้ากันก่อนนะครับและก่อนที่นะครับช่วงสายๆค่อยนะครับไปเบิ่งนะครับงานประกวดพี่น้องนะครับอยู่ทางบุรีรัมย์นะครับประกวด งัวอยู่ทางบุรีรัมย์นะครับเป็นงานใหญ่นะครับประจำปีเลยของทางบุรีรัมย์นะครับอยู่วิทยาลัยการเกษตรนะครับวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีบุรีรัมย์นะครับมื้อนี้เพิ่นก็มีประกวดนะครับสิบหกถึงสิบแปดนะสามมื้อนะครับผมมื้อนี้จะเป็นมื้อที่สองนะครับเดี๋ยวช่วงเช้ามาเก็บรายละเอียดเบิ่งราคาราคากันครับผมเดี๋ยวมาสอบถามกับพ่อปุ้งครับมื้อนี้มีจักโตพ่อเฮาได้ถามกันสวัสดีครับพ่อ
อ่าสวัสดีครับ
พ่อปุ้งมื้อนี้มีหลายโตบ่พอได้ถามราคาบ่พ่อ
เอามาห้าตัว
มาห้าโตเนาะนะครับเพิ่นมาประมาณห้าตัวนะครับสำหรับเช้านี้นะครับตัวนี้แม่นบ่พ่อ
อ่าจะเป็นแม่ลูกมัน
แม่ลูกลูกเล่เนี่ยบ่ ลายไปได้พ่อ
ตัวสี่สิบแปดห้าร้อย
สี่สิบแปดห้าร้อย สี่หมื่นแปดได้แม่ลูก
ครับสี่หมื่นแปดห้าร้อย
ราคานะตอนนี้พี่น้องนะครับสี่หมื่นแปดห้าร้อยได้แม่ลูกพี่น้องนะครับลูกก็ตัวใหญ่เลยเนาะพ่อปุ้งเนาะ นะครับจักเดือนแล้วพ่อเนี่ยประมาณ
อ๋อแล้วก็สี่เดือนกว่า
สี่เดือนกว่าๆแต่ใหญ่เนาะพ่อเนาะ ทรงสีใหญ่ครับเนี่ย สี่เดือนกว่าๆครับ สำหรับลูกมันก็ได้นะครับ นะครับ ลูกเป็นนะครับเล่เนี่ยนะพี่น้องนะครับลูกเป็นเล่แม่ตัวนี้ นะครับแม่ แม่นี่สูงสูงยาวครับพี่น้องนะครับอ่าสูงยาวครับมีร้อยสี่สิบได้ครับพี่น้อง นี่ สี่หมื่นแปดกับอีกห้าร้อยบาทนะครับ นี่ได้แม่ลูกพร้อมตัวนี้ได้พ่อ
ประมาณสี่หมื่นสาม
ตัวนี้สี่หมื่นสาม สี่หมื่นสามพันบาทม่านบ่
ยังบ่ท้อง
ยังบ่ทอง ตัวนี้สี่หมื่นสามยังบ่ทอง นี่ สี่หมื่นสามพันบาทครับ ยังบ่ได้ผสม สำหรับตัวนี้สี่หมื่นสามพันบาทนี่ไทยเบิ่งสูงใหญ่คือกันครับ นะครับหลังเป็นแป้นเลยพี่น้องเนี่ย นะครับ เอานะครับ ออกติดบดนะพี่น้องนะครับส่วนเครื่องส่วนท้ายมันก็ โอ้ยโกหางใหญ่ โกหางใหญ่แห้งพี่น้องนะครับ ใหญ่ฮอดฝ่ามือ สูงพร้อม สี่หมื่นสามนะครับ เอาเลขนี้แม่นบ่พ่อ
นะตัวนั้นท้องแล้วเด้อนะ
แม่นี่บะ อ่าอันนี้ร้านไปได้พ่อ
สี่หมื่นสามตัวนะ
สี่หมื่นสามมาแล้ว
มาแล้ว
ได้อีกเดือนแล้วเนี่ย
เดือนที่เจ็ดเดือนนี่
เดือนที่เจ็ดเดือนนี้มันบ่เดือนที่เจ็ดเดือนนี้ครับผสมเล่ไว้เนาะ นะครับเอาเป็นแม่ม่านครับพี่น้องนะครับ เดือนที่เจ็ดเดือนนี้นะครับ นะ อ๋อผสมบราห์มันแดงอ๋อแม่เป็นเล่ผสมบราห์มันแดงครับพี่น้องนะครับ มาในเดือนที่เจ็ดเดือนนี้แล้วนะครับเอานะครับท้องก็แก่แล้วนะครับสี่หมื่น
สี่หมื่นสาม
สี่หมื่นสามคือกันนะครับตัวนี้ตัวเทิก
ตัวเทคตัวนี้สามหมื่นสี่
สามหมื่นสี่พันบาทตัวเทิกตัวนี้
ครับ
เป็นตัวผู้สามหมื่นสี่พันบาทพี่น้องนะครับเล่ตัวนี้ นะครับตัวผู้พร้อมคุ้นแหละนี่พี่น้องนะครับสูงยาว สูงยาว นะครับ เอามือนี้เพิ่นมามีอีกบ่พ่อ
รถอะไร
อ๋อมือนี้มีประมาณนี้เนาะ เออนะครับสำหรับของพ่อปุ้งเช้านี้ครับมีทั้งเล่มีทั้งเป็นแม่ลูกนะครับราคาก็ถือว่าพอจ้าพอบายเนาะพอเนาะ
ครับครับถือว่าสูง
นะครับเอา ราคาเพิ่งก็ยังเป็นราคาห้องนะครับต่อรองก็ได้อยู่เดี๋ยวมาตกลงกันพี่น้องครับมีรถพร้อมบริการครับผมพ่อปุ้งฝากเบอร์ให้ผมนะครับ
ศูนย์แปดเจ็ด
ศูนย์แปดเจ็ด
เก้าสามสอง
เก้าสามสอง
เก้าห้าแปดสี่
เก้าห้าแปดสี่ครับในห้อยปุ้งอยู่ทางโคกศรีสุพรรณครับมื้อนี้มาประมาณสี่ห้าตัวพอได้ถามราคานะครับผมอ่าขอบคุณครับพ่อปุ้งครับ
ครับครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ เอามื้อนี้ไปเอามาไว้
บ่ครับผม
ไปเอามาเนาะมื้อนี้
ครับ
เนี่ย
หาซื้อ
หาซื้ออยู่นี่ดิ <laughs> นะครับ เอายางหล่อมาทางนี้ครับ เดี๋ยวไปมี โซนทางนี้ อ่ะสวัสดีครับหอยหมอง ครับบ่ได้เจอ
ได้สองตัวครับนะ
นานพอสมควรเลยสำหรับหอยหมองหายให้หน้าหายตาไปจากวงการ
ครับผม ครับผมยังบ่แล้วเข้าครับ
บ่แล้วข่าว
ครับผม
<laughs> วันนี้
เกี่ยวเข้า
ได้มาอีกตัวมั้ยเนี่ย
สองครับนะครับ
สองตัว
ครับ
รับได้ตัวเนี่ยหอยหมอง
ตัวนี้ ตัวนี้ผมอยากได้นำเพิ่นเสาหกห้าละเพิ่นเสาห้าห้าเสาห้าสามร้อยผมจะเอาครับ
อ๋อ
ขอลดเพิ่นนะ
ของของพ่อเพื่อน
พวกของผมนี่แหละผมสิขายเพิ่นนะครับ
ว่า อ๋อที่ขายเพื่อนตอนนี้ต่อรองกันอยู่เนาะ
ครับ
พ่อได้อยากได้ให้ได้หลายไปไหนพ่อ
เพิ่นเศร้าสี่
ให้เพิ่นซาวสี่
ผมมันลุกกันนะ
บ่ เพิ่นจะได้หลายปานใดนะ
เพิ่นอยากได้ซาวห้า
เศร้าห้า
เศร้าห้า
สามร้อย
สามร้อยยังมีสามร้อยอยู่ให้มอง
ค่ากาแฟเนี่ยครับ
โอ้ยสามร้อยก็คือเคี้ยวเนาะมาเนี่ย <laughs> ไม่มอง เอานะครับเพิ่นจะได้เศร้าสามครับผมให้หมอจะได้เศร้าสี่สามร้อยเดี๋ยวมันมีตรงกลางอยู่พี่น้องเนี่ยครับ จึงจับเสือกไว้ <laughs> จับเสือกไว้
ตัวนี้สามสิบสามเจ็ดร้อยครับตัวนี้
นะครับ สามสิบเลยนะ
สามสิบสามเจ็ดร้อยครับ
สามสิบสามเจ็ดร้อย
ครับผม
วันนี้มาแปลกห้อยหมอง
ครับ รถจึงเล็กจึงน้อยครับบ้านหลายครับ
<laughs> อ่า นะครับเอา สามสิบสาม
เจ็ดร้อยครับ
เจ็ดร้อยก็อีกเจ็ดร้อย สามหมื่นสามพันเจ็ดร้อยนะครับตัวนี้ยังโบมานั่นบ่ โบจัก
โอจักครับ
เออโบจักคือกันนะครับนี่
ลูกมันใหญ่แล้วล่ะ
อ่าเนี่ยของห้อยมอนครับห้อยมองครับ
แต่รถได้เยอะครับนะ
สามสิบสามอีกเจ็ดร้อยอันนั้นเพิ่นถือเสือกไปอยู่นั่นนะโมยอมปล่อยอยู่เนี่ย <laughs> เอานะครับมีสองตัวมานี่เอาฝากเบอร์ไว้เนี่ย
ครับครับครับ ศูนย์หกสาม
ศูนย์หกสาม
ศูนย์สามห้า
ศูนย์สามห้า
เจ็ดเก้าศูนย์ห้า
เจ็ดเก้าศูนย์ห้านะครับห้อยมองคนเดิมนะครับทางเตาง้อยพุ่นละครับพี่น้องนะครับผมเอาขอบคุณหลายๆมันๆครับห้อยมอง
ครับ ครับ
เอนะครับ อ่ะย่างมาหาพี่โอเล่ก่อน ได้มาอีกบ่มันเนี่ย สวัสดีครับพี่โอเล่ได้มาบ่มันเนี่ย เนี่ยโอ้กำลังต่อรองกันอยู่ตัวใดเนาะ
มันมีได้หก ตายตัวนี้ครับ
สีขายตัวนี้วะ เอาต่อรองกันอยู่ครับสีขายตัวนี้นะครับ คนขออยู่เอาย่างย่างก่อน นะครับเป็นเล่ใหญ่แบบนี้ก็มีพี่น้องนี่เล่ใหญ่ อืม โอ้ยังรอเลยตัวนี้เล่ใหญ่ ของไผ่น้อยเนี่ย อ๋อพี่โอเล่ต่อรองอยู่โอเคเดี๋ยวจะมาเพื่อนครับของพี่โอเล่ครับรอดีครับตัวนี้ นะครับ เอา นะครับย่างต่อครับ เดี๋ยวเบิ่งตัวนี้หวัดดีครับไอ้
ครับผม
ได้มาบ้ามือนี่
ได้มาอยู่ครับไอ้นางน้อยเด็ก
นางน้อยพี่บ่ จากตัวแนวมือนี่ อีแมนเมิดบ่
แมนเบิร์ดครับนี่ไป
อ๋อนะครับใส่มินิเนาะมือนี่ ใส่มินิ นี่อันนี้เขาอ้ายเพื่อน นะครับ อยากได้ไม่ได้
ห้าร้อย
มันกำลังคุย <laughs> หอยโกได้ได้มามือนี่หอยโกมือนี่ขายหมดแล้วว้ายมานมานเพิ่นมาเนี่ยนะครับหอยโกก็ได้ <coughs> นะครับอ่ะขออภัยครับพี่น้องนะครับ เดี๋ยวลาไปได้ได้
สิบเก้าครับ
สิบเก้า ตัวนี้สิบเก้านะครับ ตัวนี้เด้
ตัวนั้นเศร้าห้า
เศร้าห้า ตัวนี้ได้เศร้าห้าพี่น้องนะครับไซส์มินิมินิเนี่ยนะสิประมาณเม็ด เม็ดนิดๆครับพี่น้องนะครับส่วนสูงตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็สิสูงขึ้นมาเนี่ยนะครับ ประมาณร้อย เกือบเกือบร้อยซาว นะครับ พี่น้องสิบเก้าตัวนี้ซาวห้า นะครับ อันนี้ก็แม่บอกน้อยๆเนี่ย
ตัวนั้นก็แม่นครับ
แม่นหลายไปได้
ตัวนั้นสิบสามห้าร้อยครับ
สิบสามห้าร้อยเป็นตัวผู้ อันนี้ก็เป็นตัวผู้
เราให้ลดสามร้อย
อืม
เออ
หลายโต๊ะครับของไอเพิ่น
เลี้ยงเราให้ให้ลดสามร้อย
เนี่ย อันนี้ก็จะเป็นตัวผู้มดครับ เป็นเป็นตัวผู้ครับพี่น้องนะครับ เป็นไอ้ งัวไทยกลางเฮานะครับ เออ เป็นตัวผู้มดเลยเนาะไอ้เนี่ย
ครับผม
อันนี้เดสอะตัวขาวเนี่ย
ตัวนี้บ่
ครับ
ตัวนี้สิบสี่
สิบสี่ อันนี้เด
ตัวนั้นสิบเจ็ดห้าร้อย
สิบเจ็ดห้าร้อยนะครับเอาใครที่หาครับ เป็นงัวเทิกน้อยพี่น้องครับงัวเทิกน้อยนะครับ สิคุณเนื้อคุณหยังกระไรนะครับ ราคาอยู่สิบนิดๆครับพี่น้องสิบนิดๆไปสิบไปปลายๆนะครับ แล้วแต่ขนาดแนวใส่นะครับ อันนี้ก็สิบอนเม็ด อ่า เม็ดสิบนะครับบ่เกินนี่บ่เกินเม็ดสิบครับพี่น้อง สิอยู่ประมาณนี้ อืม ครับ เอานะครับเนี่ย
ปันอยู่ปันได้เลยเพ้อ ห้าร้อยเหรอ
เนี่ยเพิ่งกำลังต่อรองกันอยู่นะยื่น
บ่ได้บ่ได้ ยอมยอม ยอม
นะครับมันต่อรองกันอยู่พี่น้องนะครับ
ลดได้ร้อยหนึ่งไหม
อันนี้ของผู้ใดน้อยนี่ของไอ้ ของพ่อปะตัวนี้ ลายไปได้พ่องามเนี่ย สี่สิบเจ็ดนะครับสี่หมื่นเจ็ดพันบาท นะครับ เออ ผสมยังตัวนี้พ่อ
ยังครับมันข้างมันขึ้นผม
ขึ้นแล้วแต่บทันเนาะอ่าสี่หมื่นเจ็ดพันบาท สูงใหญ่แล้วพ่อเนาะ นะครับ งวดเดียวประมาณอายุสองปีเลยประมาณ
มันงัวแถวสองครับ
งัวแควสอง
งัวพร้อมสิผสม
งัวสาววะเนี่ยยังบ่เคยได้ลูกเนาะ ยังนะครับเป็นงัวสาว อ๋อขึ้นมาเทื่อนึงเนาะเอาประทันเนาะเออ สูงความพี่น้องนะครับ ร้อยสี่สิบนะได้นะครับร้อยสี่สิบกว่าๆนะได้พี่น้องสำหรับตัวนี้เป็นงัวสาวสี่หมื่นเจ็ดพันบาท นะครับต่อรองได้อยู่นะครับเนี่ยเอาให้เบิ่งหน้าค่าตาม น้อง นมสี่เต้าไม่มีปัญหาแข้งขาก็ได้ได้เครื่องดำ งามพอสมควรแหละพี่น้องสำหรับตัวนี้ นะครับเอาหน้าสนครับสี่หมื่นเจ็ดพันบาท นะครับ วันนี้มากี่ตัวมากี่ตัวมาเนี่ยมาตัวเดียวเนี่ยเนาะพอเนาะอยู่บ้านไหนครับพ่อ
อยู่ดงไผ่ครับ
ดงไฟขมิ้นเท่านี้บ่
ดงไผ่นะแก่น้อยนะครับ
อ๋อบ้านนาแกน้อยอ๋อดงไฟนาแกน้อยนะครับผมตำบลดงไฟเนาะตัวนั้นเนาะเอาอยู่ใกล้ๆบ้านผมครับผม <laughs> ผมอยู่นายอ <laughs> เอาฝากเบอร์เนี่ยพ่อเผื่อมีใครอยากได้อยากสนใจ
โอ้เบอร์บุจื้อไอ้ทุยทุยเบอร์ไอ้ทุยก็ได้
ยื้อเบอร์มาได้ว่าสันซื้อหยังเอา
ซื้อแต่ครับ
น้อยแกเนาะอยู่บ้านดงไฟ
ครับ
นะครับตำบลดงไฟโอ้ยถามเนี่ยนะก็ได้มั้งเนาะ
ได้ได้ครับ
นะครับนะครับ สอบถามทางนั้นกันนะที่ได้
ให้เบอร์แล้วเลยแม่
บ่จื้อเบอร์ว่าสันพ่อ
เอาเบอร์ผมก็ได้ศูนย์หกสาม
เอาศูนย์หกสาม
เก้าเจ็ดสาม
เก้าเจ็ดสาม
เก้าศูนย์สามเก้า
เก้าศูนย์สามเก้านะครับ
เออโทรหาในน้อยเตะละ
อ่าโทรหาเพื่อนได้บอกว่าอยากได้งวนห้อยแก้วนี่เนาะ
เออห้อยเตะ
อ่าอยู่บ้านนาแกน้อย
บ้านหนองไผ่
ไอ้ดงไฟ
ครับ
ตำบลดงไฟเนาะ
ครับ
โอเคขอบคุณหลายๆครับสี่หมื่นเจ็ดเนี่ยพี่น้องนะครับเป็นงัวสาวสูงใหญ่ยาว นะครับได้เครื่องดำพร้อม นี่ สูงใหญ่ยาว โอเคพี่น้องนะครับ มาตัวเดียวเพิ่นมื้อนี้สำหรับพ่อเพิ่น นะครับ นี่ครับย่างเลาะโซนนี้ เรียบร้อยแล้วนะครับของพี่โอเล่จบกันแล้วตัวนั้น ตัวที่ผมถ่ายเมื่อกี้นี้นะครับ นี่อันนี้ก็เป็นอีกแม่นึงครับใหญ่งามดีพอสมควร เอาย่างต่อครับพี่น้องนะครับ นี่ย่างเลาะโซนทางไหน
ไปส่งที่ไหน
เรียบร้อยขายแล้ว
ครับผมปิดแล้วตัวแดงนะ
<laughs> ปิดแล้วเอาเหลือตัวน้อยๆนั่นนะครับนี่เหลือ
ครับเหลือแต่ตัวน้อยนี่
ซุ้มน้อยๆนี่ครับบอกราคาไปแล้วพอดีเพิ่นต่อรองราคาอยู่เลยพอดีถามเอาฝากเบอร์ไอ้
ศูนย์หกสอง
ศูนย์หกสอง
หนึ่งสี่เจ็ด
หนึ่งสี่เจ็ด
เก้าสามสองแปด
เก้าสามสองแปดนะครับนายฮ้อย
ในห้อยน้อยครับ
บ้าน
ทางขว้างเหนือครับ
บ้านพังควางเหนือนะครับก็สิเป็นไซมินิครับหมื่นนิดๆเนาะ
ครับผม
หมื่นนิดๆครับอ่ามีหลายๆตัว เป็นตัวผู้สายเนื้อ
สายเนื้อครับ
สายเนื้อครับผม
สายเนื้อสายเผา
จะเอาโอเคขอบคุณครับบ้านครับสนใจก็ติดต่อไปครับผม สวัสดีครับคุณยายจอย ได้มาบ่มื้อนี่
ได้มาเนี่ยยังอยู่สองตัวเนี่ย
นี่ว่า
ตัวผู้กับตัวเมีย
ตัวผู้กับตัวเมียนี่วะ นี่ อ่าของยายจอยเพิ่นเนี่ย นะครับ ได้มาสองตัวโต๊ะเจ้าบาทยายจอย
อันนี้สิบสี่
สิบสี่หนึ่งหมื่นสี่พันบาท
อันนี้สิบเอ็ด
อันนี้สิบเอ็ดอ๋อหนึ่งหมื่นหนึ่งพันบาท
จ้า
เหลือสองโต๊ะนี่วะมื้อเนี่ย
เหลือสองโต๊ะ
เหลือสองโต๊ะมื้อเนี่ย ทาจิมะเดอยู่อยู่คอกยังมีอยู่วะ
บ่มี
หมดแล้ว
เขาจะได้บ่มีให้เขา
อ๋อตอนนี้หาหาให้บ่ทันแล้ว นะครับ
ฟาร์มเขาบ่ขายขึ้นบ่มีนะ
อ๋อเขายังบ่ ครับผม อืมอืมอืมนะทาจิปกติพอดีได้ทาจิมะมาเรื่อยครับเป็นไซมินิครับประมาณเก้าสิบเซนร้อยเซนประมาณนี้ครับผม อ่าเป็นทาจิมะน้อย
มันบ่มี
นะครับ อันนี้สิบสี่กับสิบเอ็ดครับพี่น้องของยายจอยเพิ่นนะครับเอายายจอยฝากเบอร์
แปด
ศูนย์แปด
สามสาม
สามสาม
สี่เก้าสี่
สี่เก้าสี่
แปดสามหนึ่ง
แปดสามหนึ่งนะครับยายจอยบ้านนานกเขา
จ้า นานกเขา
นะครับนานกเขาทางขึ้นศูนย์ภูพานพี่น้องนะครับหรือใครอยากได้สนใจทาจิมะที่เคยลงคลิปไปแล้วนะครับพี่น้องก็ลองติดต่อเพิ่นเบิ่งเผื่อเพิ่นได้มาเข้าไปเบิ่งอยู่ข้ออยู่ฟาร์มเพิ่นนะครับทางขึ้นศูนย์ภูพานครับพี่น้องเอาขอบคุณครับยายจอยครับ
จ้า
ไอเห็นลูกงามๆของผู้ใดน้อยเนี่ย ว่า ลายไปไหนน้อยเนี่ย อ้าวสอบถามเบิ่ง แปดหมื่น เพิ่นซื้อแล้ว อ๋อจบไปแล้วที่แปดหมื่นแม่ลูกมันบ่แม่ลูกแปดหมื่น อ๋อถ้าต่อได้ก็ต่ออยู่นะครับ ลูกเป็นตัวตัวเมีย
ตัวเมีย
ลูกตัวเมียซ้ำเป็นพ่อใดนะลูกมันคือแดงขักใช่พ่อ
ซีวาย
เป็นลูกสีวายโอ้แดงขักดีเนาะ นะครับแดงขักงามอันนี้ครับลูกมัน อ่า นี่ นะครับเป็นลูกซีวายเป็นว่านะครับสีแดงเข้มนะครับแข้งขาก็ใหญ่ดีนะครับยังกินนมอยู่ โอ้ขักขัก นี่ นี่ นะครับเข้าไปใกล้บ่ได้ในโต๊ะนี่มันอันนั้นอยู่เนี่ย
ถ้าลูกจะชื่นนั้น ปล่อยบ่ได้
ต้องเอาคู่อ๋อเพิ่นขายเป็นคู่พี่น้องนะครับ แยกบ่อยากแยกไปไหนเนาะพ่อ เนาะ นะครับสีเข้มดีครับลูกมันเข้าไปใกล้บ่ได้พี่น้อง
ที่มือ
ซื้อแล้วไปสิไปอยู่บ้านไหนในงัวตัวนี้
นาขามนาขาม
บ้านนาขาม
ครับ
นาขามดงไฟผู้บ่
ครับผมนาขามห้วยยางเราเนี่ย
แม่นบ่ อ๋อนาขามห้วยยางโอ้ยผมไปส่งหัวหันประจำครับบ้านนาขามมัน นะครับทางขึ้นทางขึ้นไอ้ไอ้ผาแด่นพูละทางโซนพุ่นแม่นบ่
ครับ ครับ
เออเฮือนทางไหนเนาะ
ไปกัน
อื ม
กาคือ
นะครับเอามีเบอร์บ่พ่อ
มีอยู่ครับ
อ่าฝากเบอร์ให้แน่
ศูนย์หกสอง
ศูนย์หกสอง
สี่สามสอง
สี่สามสอง
สี่หกหนึ่งเก้า
สี่หกหนึ่งเก้าบ้านนาขามเนาะ
นาขาม
มันเป็นตำบลหยังเนี่ย
ตำบลห้วยยาง
ห้วยยางบ่
ครับ
บ้านนาขามตำบลห้วยยางครับทางขึ้นไปผาแดนครับ
ครับ
ผมจะไปส่งหัวอาหารมอท็อปประจำครับโซนทางนั้นนะครับผมเอา โอเคขอบคุณเลยล่ะครับพ่อครับ
ครับผม
นะครับมีราคาให้พี่น้องนะครับเป็นลูก ซี วาย ศูนย์เก้าหกแม่มัน นะครับสีแดงเข้มเลยเข้าไปใกล้ไม่ได้มันครับมันมีตัวหนึ่งที่มันดื้ออยู่ เอายากต่อครับ นะครับ ขอเบอร์ไว้ครับเผื่อพี่น้องเขาหมักสนใจนะครับมันมีราคาต่อให้อยู่ มีราคาต่อให้อยู่ อย่างรอต่อโซนทางนี้ครับทางนั้นก็ค่อนข้างที่จะบาง นะครับบ่ค่อยแน่นคือทางนี้ อันนี้ก็จะเป็น นะในห้อยทางพลสวรรค์ทางนครพนมหลาย นะครับ โอ้ผมเห็นตัวหนึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวผมย่างเลยดีกว่าเห็นตัวหนึ่งน่าสนใจ นะครับ ย่างเบิ่งนะครับ เห็นตัวหนึ่งน่าสนใจครับพี่น้องนะครับถ่ายให้เบิ่งก่อนเป็นตัวเมียลายได้
ครับผม
ลายไปได้นอตัวนี้
อันเปิดไว้สี่สิบครับ
สี่สิบ
ครับ
ตัวนี้เปิดไว้สี่สิบ
แม่สาว
เป็นแม่สาวยังบริผสมเลย
ครับ
นะครับท้องว่างอยู่ นะครับ สองปียังเนี่ยงัวเนี่ยไอ้
ไอ้แขวคู่หนึ่ง
แขวคู่หนึ่งอ๋อแขวคู่หนึ่งสองปีกลัวๆนะครับผม
ครับ สองปีกว่า
สี่หมื่นถ้วนราคาห้องนะครับ สีแดงต่อรองได้ครับสีแดง ใช่โอ้กกหางมันก็ใหญ่พอสมควรครับพี่น้องนะครับกกหางใหญ่ นะครับหางยาวเป็นพวงสีดำ อ๋อนะครับ โอเค ราคาห้องสี่หมื่นครับผม
นิสัยดีครับ
อ่าเป็นแม่สาว นิสัยดีจับได้รูปได้นะครับ นี่ วันนี้มาจากตัวไอ้
มาสองโตไปตัวหนึ่งแล้ว
ไปตัวหนึ่งแล้วเนาะ
ครับ
นะครับขายไปตัวหนึ่งแล้วเอาอยู่บ้านไหน
อยู่บ้านพะซองครับ
พะซองนะครับนครพนมเนาะ
ครับผม
นะครับทางพะซองครับนครพนมเอาฝากเบอร์ให้ในไอ้เผื่อใครมักใครสนใจนำ
ศูนย์หกสอง
ศูนย์หกสอง
สองเจ็ดสอง
สองเจ็ดสอง
หกเจ็ดห้าเก้าครับ
หกเจ็ดห้าเก้าซื้อยังไง
ชื่อห้อยตองครับ
ห้อยตองเนาะอยู่พะซองเลยไว้
ครับผม ครับผม
เอาโอเคครับติดต่อให้ตองได้ครับตัวนี้สี่หมื่นครับผมฝากนะครับพี่น้องครับผมขอบคุณครับไอ้
ครับ
นะครับสี่หมื่นบาท สี่หมื่นบาทนะครับมือ ได้มาบ่แม่มือเนี่ย ได้งัวมาบ่มือเนี่ย บ่มาหาซื้อได้บ่มือเนี่ย ยังบ่ทันได้อยู่ <laughs> นะครับผมเอาสอบถามไปครับ นี่เลขหลายมือเนี่ย <coughs> นะครับ นะครับมาบรรยากาศคึกคักอยู่พี่น้อง อันนี้ก็เป็นเล่ผูลายไปแล้วนะพ่อเล่เนี่ย
ครับ
จัก จักหมื่นเนาะตัวเนี่ย
สามสิบสองห้าร้อย
สามสิบสองห้าร้อยเนี่ยครับเบิ่งกันอยู่ครับพี่น้องเนี่ยสามสิบสองห้าร้อยเป็นเล่ตัวผู้ เอา พอได้ถามราคา
เต็มแล้วปะ
ย่างมาโซนทางนี้ครับพี่น้องฝุ่นค่อนข้างที่จะหลายครับ แสบคอแล้วพี่น้อง
โอ้เอาคน
พี่น้องเนี่ยนี่เรากับเราก็อยู่บ้านสูงนี่เรามาเป็นเคยบ้านหนองผือนี่แต่
ว่าไหนเนาะเจมเนี่ยได้มาบ่
เอาควายมา
เอาควายมาเอ่อเมื่อวานนี่ไม่ได้มาบ่
บ่ครับบ่ได้มา
บ่อ่าเพิ่นเอามามื้อนี้แทนเนี่ยนะครับ ตัวควายน้อยนะครับอ่าแล้วยังมาถามเพิ่นนี่เอาเพิ่นก่อน นี่ สวัสดีครับพี่อดิเรกนะครับมาหาอ้ายเพิ่นคือเก่าแล้วมื้อนี้นะครับเหลือโต๊ะครับอ้ายมื้อนี้
เหลือสามตัว
เหลือสามตัวตัวใดเนี่ย
ตัวนี้
ตัวดำนี่อ่า
กับตัวนี้
เอาตัวนี้นะครับเอาตัวดำนี่ลาไปได้
สามหมื่นหกห้าร้อย
สามสิบหกห้าร้อยนะครับ ตัวดำเนี่ยครับสามสิบหกห้าร้อยนะครับมันคุยกันเนี่ยตัวนี้เนี่ยไอ้
สามหมื่นสามห้าร้อย
สามหมื่นสามห้าร้อยตัวนี้เป็นตัวเมียเนาะ สามหมื่นสามห้าร้อยครับเป็นแม่เล่ ตัวเมีย
สถานะไม่รู้
นะครับไม่รู้สถานะตัวนี้ได้
สี่หมื่นสามห้าร้อย
ตัวนี้สี่หมื่นสามห้าร้อย นะครับ สี่หมื่นสามห้าร้อย
สถานะไม่รู้
ไม่รู้เหมือนกันนะครับผม เอ่อ นะครับ ประเมินมาราคาเนื้อพี่น้องนะครับ สถานะบ่ทราบ
ขายออกสิบตัวแล้ววันนี้
วันนี้ออกหลายตัวอยู่พอดีผมมาสายเนี่ยมื่อนี้นะครับ เออ เอาเหลือประมาณสามตัวครับตัวตัวดำนี่เหมือนเบิ่งเบิ่งกันอยู่ นะครับผมอ่ะพี่อดิเรกฝากเบอร์ครับผม
ศูนย์แปดสอง
ศูนย์แปดสอง
หนึ่งหนึ่งหก
หนึ่งหนึ่งหก
สี่แปดศูนย์หนึ่ง
สี่แปดศูนย์หนึ่งนะครับพี่อดิเรกครับอยู่ทางนาแกครับผมอ้าวขอบคุณครับพี่นะครับมื่อนี้บนขายได้สิบกว่าตัวเลยพี่น้องนะครับ เพิ่นจะเน้นเอ่อเป็นเป็นงัวเนื้องัวมันนะครับก็เลยฐานะก็เลยบลูครับเวลาซื้อมาตีราคา ตีราคาเนื้อมาแล้วนะครับ นะครับโอ้ยแม่ใหญ่ตัวเนี้ย
ครับ
สวัสดีครับพ่อ
ครับ
อันนี้เบิ่งหรือของพ่อตัวเนี้ย
ของผมครับ
แม่นแม่นเลยแม่นบ่นะ <laughs> เซลเซล รายได้พอยาว
อันนี้เอื้อนเปิดไว้สี่หมื่นสองครับ
สี่หมื่นสองพันบาท
ครับ
สถานะเดี๋ยว
ฐานะก็ไม่รู้
ไม่รู้เหมือนกันแต่ใหญ่เนาะพ่อเนาะ ใหญ่หนาลึกดีนะครับแข้งขาก็ใหญ่พร้อม นะครับสี่หมื่นสองพันบาทราคาเปิดไว้ นะครับสถานะไม่รู้ แต่น่าสนใจครับ
แต่ตอนนั้นนะได้ได้ประวัติตัวน่ะสมซาโลเล่ตัวนั้น
นี่ ตัวนั้น พอผสมเล่ไว้
ครับ
ราคาเดี๋ยว
ผ่านได้สามเดือนแล้วราคาก็สี่หมื่นสองคือกัน
สี่หมื่นสองคือการผ่านรอบผ่านสามเดือน นะครับ นี่
นี่น้ำเมือกออกได้ตัวนี้
อ่า มื่อนี้มันได้ของใหญ่มาพี่น้องนะครับ นะครับนี่ ผสมเล่ไว้สามเดือนนะครับสี่หมื่นสองพันบาท นะครับสูงครับร้อยสี่สิบได้นะครับเรื่องสูงร้อยสี่สิบได้ นะครับ ได้เครื่องดำพร้อม นะครับ
สาวบามัน
อัน อันนี้ก็หนาคือกันเนาะพ่อเนาะ
โอ้ย
ตัวนี้ก็หนาคือกัน เบื้องหลังมันครับเท่ากันเลยสองตัวราคาเท่ากันครับผมมีตัวหนึ่งมานกับเบอร์มานแค่นั้นเอง
ครับ
นะครับ
ก็ได้
เอ เออนะครับสี่หมื่นสองพันบาท นะครับเอาสนใจตัวใดติดต่อไปครับผมอ่ะ
ครับ
หอยยาวฝากเบอร์ครับผม
ศูนย์เก้า
ศูนย์เก้า
สามสามสาม
สามสามสาม
สองหนึ่ง
สองหนึ่ง
สองศูนย์สอง
สองศูนย์สองนะครับน้อยยาวครับอยู่ทางนาแกด้วยเนาะ
ครับ
อ่าเพิ่นอยู่นาแกครับผมมื้อนี้เพิ่นมีสองโตนะครับอ่าให้พี่ให้น้องนะครับขอบคุณหลายๆครับผม สูงครับร้อยสี่สิบได้นะพี่น้องนะครับพายหนา พายหนาหนา แต่ตัวนี้ยังบริผสมนะครับตัวนี้สีโอ้โกคางใหญ่ นะครับ สี่หมื่นสอง อ้วนครับ สวัสดีครับมือนี้
ครับสวัสดีครับมีเลี้ยตัวเดียวเลี้ยตัวเดียว
เหลือตัวเดียวเนี่ยป่ะ
สองหมื่นหนึ่งพัน
สองหมื่นเอสตัวเนี้ย
เออมาเลย
เป็นเล่ครับตัวผู้สองหมื่นหนึ่งพันบาท นะครับ สูงกว่าประมาณร้อยสิบกว่า
อ่าประมาณ
นะ ร้อยสิบกว่าพี่น้องนะครับ สองหมื่นสองพันบาทคนเหลือตัวเดียวมือเนี่ย
สองหมื่นหนึ่งพันบาท
เออสองหมื่นหนึ่งพันบาทนะครับ
ต่อห้าเราต่อรองได้
เออต่อรองได้นะครับวันนี้เหลือตัวเดียวเลยขายแล้วขายหมดแล้วนะครับผมอ้าวฝากเบอร์ให้แน่บัตรเนี่ย
ศูนย์แปดสี่
ศูนย์แปดสี่
สี่สองแปด
สี่สองแปด
สี่เก้าสี่หก
สี่เก้าสี่หกนะครับอ่า
เอาว่าว่าตัวนี้ว่า
อ่า
เอาแปดพันห้าไปพี่ปั๊บ พี่แปดห้าร้อยได้แต่ถึงเจ๊ะเลย
เออ เออทักใหญ่เล่ใหญ่ครับโซนทางนี้
ครับ
นี่
สิบแปดห้าร้อยครับ
นี่ อันนี้เป็นเล่ กับผูใหญ่ เนาะสิบแปดห้าร้อย
ครับสิบแปดห้าร้อยครับ
สิบแปดห้าร้อยครับตัวนี้เป็นเล่ครับตัวเมีย
ตัวเมียครับ
เป็นตัวเมียครับ
สูงประมาณร้อยสิบ
ประมาณร้อยสิบเนาะ
ครับ
เบิ่งเมาเพิ่น สุดยอดนะครับ เป็นตัวเมียครับผมนะครับสูงประมาณร้อยสิบนะ นะครับตัวผู้อะไรเนี่ยแม่นบาย
ตัวผู้ สี่สิบสามครับ
สี่สิบสาม
ครับ
ตัวผู้นั้นสี่สิบสามเห็ดพอพันธุ์ได้เนี่ย
ครับเนี้ยเราพันได้ครับ
เห็ดพอพันธุ์ได้พี่น้องนะครับนี่สูงใหญ่พร้อม พร้อมผสมเลยนะนะครับ นะนะครับให้เบิ่งตัวใหญ่ก่อน นะครับเอาเดี๋ยวถอยก่อน นี่ครับนี่ ตัวผู้ สี่หมื่นนิดๆพี่น้องสูงครับ นี่พร้อมผสมหางยาว ไปเห็ดพอพันธุ์นะครับคุมฝูงได้ เห็ดพอพันธุ์คุมฝูงได้เนาะ
ครับคุณฟูได้ครับ
อืมเห็ดคุมฝูงได้ครับสำหรับตัวนั้น เออ อันนี้สิบแปด
สิบแปดห้าร้อย
สิบแปดห้าร้อยนะครับผมอ้าวฝากเบอร์ไอ้
ครับ ศูนย์แปดสอง
ศูนย์แปดสอง
หนึ่งหนึ่งแปด
หนึ่งหนึ่งแปด
ศูนย์แปดหนึ่งหก
ศูนย์แปดหนึ่งหกนะครับซื้อยางไป
ไว้เจมส์ครับ
ไปเจมเนาะอยู่อยู่ไซครับ
ตำบลหนองบอโพนสวรรค์ครับ
โพนสวรรค์ในฮอนน้อยโพนสวรรค์กับโซนทางนี้นะครับเพิ่นจองพื้นที่ไว้หมดเลยเนี่ย
ครับ <laughs> พื้นที่แถวโพนสวรรค์
นะครับผมอ้าวขอบคุณเลยละครับพ่อยครับ
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับผมขอบคุณครับแน่นะครับ คุมฝูงได้ครับตัวน่ะนะครับ เอาพี่น้องนะครับเดี๋ยวมา ชมกันต่อคลิปที่สองนะครับเดี๋ยวมันสิยาวเกินไปพี่น้องขอบคุณหลายๆครับสำหรับการติดตามและขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับอย่าลืมกด subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้บ่าวกะเลิงหน่อยด้วยครับติดตามผมเนี่ยนะครับผมเอาโอเคครับเดี๋ยวชมกันต่อคลิปสองนะครับผม